สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ วันนี้เราก็มาเดินงานไทยแบบตลาดนัดไทยในต่างแดนนะคะโปรดสังเกต ชุดไทยมากันเต็มพิกัดเลยนะ อันนี้ก็เป็นงานไทยก็จะมีอาหารไทยๆขายเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ เราจะเดินไปทีละร้านนะคะโอ้โหผู้คนก็เยอะแยะ เราก็จะต้องไม่ไปหยุดถ่ายหน้าของคนอื่นนะคะ วันนี้เรามีเพื่อนเรามาด้วยเนาะ ก็อาจจะเดินดูแต่ละจุดว่าเขามีอะไรขายกันบ้างเนาะในประเทศเยอรมันของเรานะ ก่อนที่เราจะไปเดินแต่ละร้านก็จะให้ชมบรรยากาศตอนที่เราขับรถมาจากที่บ้านนะคะ ก็จะมีบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมืองชเวตซิงเกนที่ติดกับเมืองพลังสตัดของเรานั่นเองนะ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก็จะมีตลาดสปาเกลเนาะ ก็จะเป็นมันฝรั่งนะ เป็นฤดูนี้นะ ก็จะมีมันฝรั่งขายตรงนี้ด้วย แล้วก็ในปราสาทของเราก็มีงานการวิ่งมาราธอนนั่นเองนะ เขาก็จะมาเริ่มต้นตรงปราสาทตรงนี้นะคะ เราก็อดไม่ไหวว่ามันเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆ ก็ให้ชมข้างทางของฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะมีใบไม้สีเขียวแบบนี้แล้วนะ อย่างดอกเชอรี่ด้านในปราสาทเราก็เคยนำเสนอให้ได้รับชมนะว่าสวยมากแค่ไหน อันนี้ก็เป็นแค่ตรงทางด้านหน้าก็จะมีเขียวๆแบบนี้นะ เราก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ได้รับชมก่อนที่จะไปเดินงานไทยตลาดนัดไทยด้านในแต่ละจุดนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราก็ต้องหาที่จอดรถกันก่อนนะ พี่สาวขับรถนี่นะคะ งานไทยก็ต้องใส่ผ้าถุงแบบไทยๆนะ ร้านแรกก็เป็นเรียกว่าปลาร้าจ่อมปลาร้าแต่ละชนิดปลาสดปลาแห้งปลาสลิดนะ อันนี้ก็จะบอกให้ว่าอุ้ยมันเนี่ยโปรดสังเกตนะ ชุดไทยนะมาเต็มยศเลยนะ ก็เรียกเลยว่า งานไทยในต่างแดนนะคะ ตรงนี้ก็มีเขาก็มีให้ชิมด้วยนะคะ มีขนมไส้อั่ว แล้วก็เดินไปอีกมุมนึงนะคะ เขาก็จะมีพวกอาหารแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ผักไทยที่เราจะสามารถเอาไปปลูกได้ เราก็จะมาเดินดูทีละร้าน ตรงนี้ก็เป็นขนมหวานนั่นเองนะ โอ้ย มาดูเดี๋ยวเราก็ลูกชายก็จะได้ปีโป้เหมือนเดิมนะ ตรงนี้นี่เดินสบายนะ ไม่ได้วุ่นวายเหมือนที่เราไปเดินที่งานไทยอีกที่หนึ่งเนาะ ที่นำเสนอไปที่อยู่ใกล้แม่น้ำไรน์เนาะ ที่อยู่เมืองสไปเยอร์เนาะ อันนี้ก็เป็นเมืองที่ใกล้ๆของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะลงด้านล่างเอาไว้ให้ ตลาดนัดตรงนี้ก็จะติดวัดลาวนะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยดอกจอก เอ้ยนะ ก็จะประมาณแบบนั้นเนาะ แต่ว่างานนี้มีขนมขายเยอะมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นซาลาเปา ที่เขาเอามาขาย ตรงนี้ก็จะมีร้านที่มาจากร้านสไปเยอร์ที่เราพาไปเที่ยวงานไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นผักไทยนะ พริกเพื่อนสาวเราก็ต้องได้พริกใบกระเพรา ใบกระเพรานะ อันนี้ก็ขนมลูกชาย ตรงนี้ก็จะเป็นใบชะพลูเนาะ พวกขิงข่าตะไคร้ต่างๆเนาะ อันนี้ต้นเล็กๆเนาะ 350 นะ อันนี้ก็ต้น อันนี้ก็เรียกว่าต้นตะไคร้นั่นเองเนาะ อันนี้ก็ต้นข่า โอ้โห ราคาก็ 59 ออยนะ กระถางก็แพงนะคะ ก็ต้นกล้วยที่ขาดไม่ได้นะ วันนี้ก็มาชมผัก อันนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือฟักทองนะคะ มะเขือเปราะ เพราะว่าที่นี่อากาศแปรปรวนเนี่ย ผักของเราก็ยังไม่ได้ออกไปไว้ในสวน เอาไปลองบางส่วนไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ถ้าไม่รอดก็ต้องมาซื้อผักที่ร้านเขาก็จะมีผักไทยด้วยนะ เพื่อนสาวเราก็ไปที่ไหนก็ต้องซื้อผักนะ โอ้ยนะคะ งานนี้ ซื้อผักเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปวัดต่อนะ เพราะอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะ วันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศตลาดนัดไทยในต่างแดน งานไทยในต่างแดนนะ บรรยากาศก็เดินแบบสบายๆแบบนี้เนาะ ใครที่ชอบใช้ชีวิตแบบ ชีวิตในต่างแดนนะคุณมันก็มี อะไรหลายอย่างให้เราได้เลือก นะคะ ก็มีข้อดีข้อเสีย เราก็จงเลือกให้ดีๆ ก็เป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆคนนะ ก็มาชมบรรยากาศกันนะว่า มีอะไร โอ้ยอันนี้มะเขือเปราะร้านตรงนี้เยอะมาก โอ้ยไอ้หนุ่มเสื้อลายลูกชายค่ะ ลูกชายบอกอนุญาตให้แม่ถ่ายได้เนาะ อันนี้ก็เป็น มะเขือพวงนั่นเองนะคะ ตรงนี้ผลไม้เยอะ ตรงนี้มีเงาะด้วยค่ะ เงาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ผักมีน้อยหน่าด้วยนะคะ อันนี้ก็น้อยหน่า เราไม่ได้ ซื้อนะ เราก็มาให้เห็นว่ามีอะไรขายบ้าง พริก โอ้โห ลูกแดงมากๆเลยนะ ซึ่งงานนี้ก็มีเยอะมากๆ เราก็ จะได้ปีโป้ของลูกชาย แล้วก็ลูกชายจะซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ จะว่าน้ำแข็งใสก็ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวเรา มาดูสิ แก้วละ7ออยนะ โอ้โห ลูกชายก็อยากจะกิน แต่เราก็มาเดินดูบริเวณรอบๆ คนเยอะค่ะวันนี้ แต่ก็ สถานที่กว้างกว่าที่เรา ไปเดินที่สไปเยอร์ อันนี้เดินสบายกว่า นะคะ ผู้คนก็แต่งตัวสวยงาม แต่งชุดไทยๆนะ มาเดินตลาดไทย ตลาดนัดไทย แล้วก็ไปวัดลาว นะคะ สำหรับช่องของเราอย่างแน่นอนนะ เราจะเรียกว่าถ่ายทอดชีวิตในต่างแดน วิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ แชร์ประสบการณ์เนาะ การใช้ชีวิตจริงที่นี่เนาะ การที่เรามีครอบครัว แล้วก็ กิจกรรมต่างๆ งานในต่างแดน พาเที่ยวท่องเที่ยวในต่างประเทศ พา ถักโครเชต์ แล้วก็แชร์ ต่างๆที่คุณอยากจะมาใช้ชีวิต คุณต้องดูว่ามันจะเจออะไร ในแต่ละประเทศเนาะ ช่องของเรามีครบ ทุกรสชาติเลยนะ ก็มาเดินชมเพลินๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเดิน ตลาดนัดด้วยกันนะคะ ขอให้มีความสุข ในการรับชม โอ้ยน้อยหน่า ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.